สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคลิปเรื่อง สิบ อาหารควรระวังถ้าไม่ฟังความดันมีขึ้น อาหารชนิดแรก หนึ่ง เกลือค่ะ เพราะว่าในเกลือจะมีระดับโซเดียมที่สูงมากๆ ถ้าเราทานเกลือสัก ห้า กรัม นั่นคือปริมาณที่ร่างกายของเราต้องการโซเดียมในหนึ่งวันแล้ว แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้ว พวกเรานั้นยังบริโภคเกลือกันมากเกินอยู่ดี ทั้งอาหารสำเร็จรูป ขนมกรุบกรอบ อาหารกระป๋อง อาหารแช่แข็ง ล้วนแล้วแต่ประกอบด้วยโซเดียม ที่มีจำนวนเยอะทั้งนั้นค่ะ เพื่อนๆต้องระมัดระวังในการเลือกทานด้วยนะคะ คลิป กรมอนามัยกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนด การรับโซเดียมของในร่างกายในหนึ่งวันว่าไม่ให้เกิน สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ สอง แฮมเบคอนและไส้กรอก แฮมเบคอนและไส้กรอกของโปรดทุกๆของทุกๆคนรู้ไหมคะว่ามันคือตัวที่มีโซเดียมเยอะมากๆ เพราะในของเหล่านี้ต้องผ่านกรรมวิธีในการแปรรูปเยอะแยะมากมาย และเกลือเป็นส่วนประกอบสำคัญในการแปรรูปอาหารนั้นค่ะ ทริป นอกจากจะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงแล้ว ยังอาจทำให้เกิดโรคไตถ้ารับประทานบ่อยๆนะคะ สาม พิซซ่า ถึงแม้ว่าจะอร่อย แต่มันก็จะไม่ มัน มันไม่ค่อยจะดีต่อร่างกายเท่าไหร่ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง เพราะในพิซซ่ามีทั้งชีส ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์แปรรูป ซอสมะเขือเทศ และขนมปัง แต่ละอย่างเป็นแหล่งอุดมด้วยโซเดียมทั้งนั้น ยิ่งพิซซ่าแช่แข็งยิ่งอันตรายกว่าพิซซ่าทั่วไปอีกนะคะ สี่ อาหารหมักดองค่ะ ทุกคนคงรู้กันแน่นอนแล้วว่าอาหารหมักดองยังไงมันก็ต้องเป็นอาหารที่ต้องใช้เกลือในปริมาณมาก เพราะเกลือนั้นจะช่วยทำให้อาหารอยู่ได้นานขึ้น ยกตัวอย่างเช่น แตงกวาดอง ด้วยการราดน้ำเกลือทำให้แตงกวาดูดซับน้ำเกลือเยอะมาก แตง แตงกวาก็เลยยังดูเหมือนสด สามารถเก็บเอาไว้ได้นานนะคะ ทริป เกลือจะช่วยถนอมอาหารให้อยู่ได้นานขึ้น อันนี้ทุกคนคงทราบดีค่ะ ห้า อาหารกระป๋อง อย่างที่ทราบนะคะว่าเกลือจะช่วยเก็บรักษาอาหารให้อยู่ได้นาน รวมทั้งอาหารกระป๋องก็ด้วย อาหารกระป๋องมีระดับโซเดียมที่สูง ในบางครั้งพวกเราทำอาหารจากอาหารกระป๋อง เราก็ยังมีการเติมน้ำปลา เติมเกลือเข้าไปอีก บอกได้เลยว่าอาหารจานนั้นอันตรายต่อผู้ป่วยที่มีโรคเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากๆนะคะ ทริป อาหารกระป๋องทุกชนิดจะมีโซเดียมเยอะทั้งนั้น แม้ว่ามันจะไม่เค็มก็ตามค่ะ หก น้ำตาล ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจไปกันค่ะ อ่าน อ่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ น้ำตาลคือสิ่งที่ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงได้เช่นกัน ไม่ใช่เพราะมันเค็มนะคะ แต่การทานน้ำตาลมากๆ จะทำให้เราเป็นโรคอ้วน และโรคอ้วนนี่เองล่ะค่ะ ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงได้ ทริป กระทรวงเกษตรของอเมริกาได้แนะนำปริมาณน้ำตาลที่ควรได้รับต่อวันอยู่ที่ประมาณ หก ช้อนชาสำหรับผู้หญิง และ เก้า ช้อนชาสำหรับผู้ชายค่ะ เจ็ด กาแฟ ถึงแม้กาแฟจะไม่มีโซเดียมสูง แต่ก็สามารถทำให้เกิดการแปรปรวนของระดับความดันได้นะคะ เพราะในกาแฟมีคาเฟอีน ซึ่งเป็นศัตรูกับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงเช่นกัน ดังนั้นถ้าใครที่เป็นโรคนี้ควรจะเลิกดื่มกาแฟไปเลยนะคะ ทริป ผู้ป่วยความดันควรจะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมหรือชาชนิดต่างๆ จะช่วยเรื่องสุขภาพได้ดีขึ้นนะคะ แปด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์สำหรับคนเป็นโรคความดันเปรียบเสมือนดาบสองคมค่ะ เพราะมีการศึกษาบางส่วนพบว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บางอย่างเช่นไวน์แดงหรือเบียร์ ในปริมาณที่เหมาะสม สามารถช่วยลดระดับความดันได้ แต่ถ้าดื่มมากไปก็จะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงได้เช่นกันค่ะ แม้แต่คนที่ไม่ค่อยดื่มก็ตาม ถึงแม้ว่าการดื่มแอลกอฮอล์จะช่วยทำให้ระดับความดันโลหิตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่มันก็มีแคลอรี่สูง และจะทำให้อ้วนได้เช่นกันค่ะ ทริป การดื่มซ้ำๆจะส่งผลให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตในระยะระยะยาวได้นะคะ เก้า ขนมปัง ขนมปังมีโซเดียมสูง เชื่อกันไหมว่ามันมีโซเดียมสูง เพราะว่าโซเดียมที่ที่พูดถึงมันอยู่ในเบกกิ้งโซดาค่ะ ซึ่งขนมปังจะต้องใช้เบกกิ้งโซดาในการช่วยทำให้ขนมปังฟูขึ้น จึงทำให้ขนมปังที่เรารับประทานนั้นมีโซเดียมสูงได้ ทริป ถ้าหากจะทานขนมปังควรหลีกเลี่ยงการรับประทานคู่กับเนย พวกเนยเค็มหรือว่าชีสหรือว่าแฮมนะคะ สิบ อาหารกรุบกรอบ อาหารเช้ากรุบกรอบหรือที่เรียกกันว่าซีเรียล ถึงแม้ซีเรียลจะทำจากธัญพืช มีประโยชน์มากกว่าโทษ แต่ลองอ่านฉลากกันดีๆนะคะ เจ้าซีเรียลนี้มีโซเดียมเยอะพอตัวทีเดียวเชียว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารประเภทซีเรียล และไปรับประทานข้าวโอ๊ตหรือธัญพืชชนิดอื่นน่าจะดีกว่าค่ะ ทริป การที่ไม่รู้สึกเค็มก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ว่าโซเดียมนั้นในนั้นน้อยแต่อย่างใดนะคะ ขอบคุณค่ะ